สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องครัวห้องอาหารของเรานั่นเองนะคะ นี่คือห้องกินข้าว ด้านหลังก็จะเป็นครัวไทย
ตรงนู้นเป็นห้อง
ซึ่ง
home theater แล้วมีห้องนั่งเล่นด้วย
ตรงเนี้ยมันจะเป็นโซนสุดท้ายของบ้านเราที่เสร็จ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงที่เราทำคลิปเนี้ยเราเคยทำกันหลายห้องแล้วก็คือสิ่งที่พลาดคือห้องเนี้ยมันมีอะไรที่แบบโอ๊ยไม่ควรจะมีเลยหรือ
อันนี้จะเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่จะทำ
เป็นอุทาหรณ์ใช่เหมือนกับว่าเป็นแชร์ประสบการณ์เผื่อใครทำบ้านอยู่ได้ไม่พลาดเหมือนเรากับสิ่งที่ดีเกินคาดอะไรอย่างนี้นะทีนี้เดี๋ยวขอสิ่งที่พลาดก่อนว่าห้องเนี้ยพลาดแรงๆเลยเห็นได้ชัดเข้ามาก็คืออะไรบ้าง
บ้าน
1. มันไม่ค่อยสว่าง ห้องกินข้าวมันควรจะสว่างสว่างก็คือว่าห้องเนี่ยนะคะมันก็จะมีระบบแสงสว่างเห็นไหมมีแบบมีทั้งดาวไลท์ไฟแบบเขาเรียก
เดี๋ยวป้าพยายามเปิดให้สว่างที่สุดก่อนนะ
มี indirect light พวกไฟฟ้ามีโคมมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถึงแม้เราจะเปิดแบบเต็มพิกัดเต็มที่สว่างสุดเนี่ยมันก็ยังไม่สว่างเท่าไหร่เพราะว่าไฟทั้งหมดอ่ะมันเป็นเขาเรียกอะไรมันไม่ใช่แสงขาวที่แบบสว่างมากใช่ไหมอย่างไฟดาวไลท์มันเป็น GU10 อ่ะมันก็จะเป็นลำลงมาโคมนี่ก็คือเหมือนประดับอย่างเดียวเลยจ้าไม่ค่อยได้ให้แสงสว่างเลยส่วนพวกไฟ LED มันก็แบบมันก็ไม่ได้สว่างขนาดนั้นคือเราอยากได้แบบสว่างมาก
อย่างหลอดไฟที่เราเคยพูดถึงเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นหลอดบ้านทั่วไปหลอดบ้านทั่วไปเขาเรียกว่าหลอด E27 แสงมันก็จะสว่างแล้วก็กระจาย
E25 ไม่ใช่เหรอ E27 เหรอ <laughs> ขอโทษ
E25 อ๋ออะไร E27 แคมุน
ขอโทษขอโทษ ลืมแม่พูดไป
อันเนี้ยเป็นหลอด GU10 มันก็จะเป็นแสงเหมือนโรงแรมแสงมันจะเป็นลำถ้าเบื่อดูสังเกตดีๆอ่ะมันจะให้มิติของห้องเนี่ยที่ดู เหมือนโรงแรมมีอะไรมันมีความมิติมีลึก
มันจะเป็นลำลงมาอย่างนี้มันไม่ได้สว่างออกด้านข้างอย่างนี้
ใช่มันจะสวย ทีนี้ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือว่ามันจะไม่ค่อยสว่างกระจายเหมือนเซเว่น ทีไอหลอดแบบนี้นอกจากให้ความสวยแล้วเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งที่เราสังเกตก็คือว่ามันทนกว่าหลอด E27 เยอะ
ใช่มันไม่ค่อยหมดอายุอ่ะคืออยาก
หลอด E คือหลอด E27 หนูสเปคมันบอกว่ากี่ชั่วโมงกี่หมื่นชั่วโมงอะไรเนี่ยมันไม่เคยถึงอ่ะไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเราพยายามหาคำตอบแต่หาไม่ได้
ตั้งแต่บ้านเก่าละ
แต่มันก็เรียกว่า stable ดีนะคือมุดในห้องนี้มี10หลอดมันเสียพร้อมกันเสีย4หลอด5หลอด6หลอด
ไล่กัน
ภายใน1เดือนเนี่ยเสียหมดเลย10หลอดพร้อมกัน
ก็คืออายุ 27อ่ะที่บ้านเราอ่ะประมาณ1ปีที่ลองลงจอดรถด้วยนะก็อายุเท่านี้เลย
ใช่เปลี่ยนบ่อยมาก แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นหลอด AGU10 เนี่ยนอกจากแสงสวยแล้วเนี่ยแปลว่ามันทนมันอยู่ได้นาน
ยังไม่มีตรงไหนเสียเลยนะ
ใช่แต่ว่ามันก็ตัวหลอดก็แพงนะนี่คือเรื่องไฟแล้วทีนี้มาดูเรื่องดีไซน์นิดนึงเนื่องจากว่าการดีไซน์เนี่ยมันไฟเนี่ยไปอยู่ที่ตัวขอบฝ้านึกออกป่ะด้านในมันไม่มีไฟเพื่อความสวยงามตัวหลอดไฟเนี่ยมัน อยู่ที่ขอบฝ้ามันไม่อยู่หลุมกลางข้างในเพราะนั้นแสงสว่างมันเลยกระจายไม่ทั่วห้องทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีฝ้าหลุมนอกอันนั้นเป็นแสงส้มไว้เล่นโทนให้มันดูมีอะไรมากอยู่แล้วไม่ได้เน้นความสว่างแต่หลุมในคุณแม่จำได้ไหมถ้าเป็นบ้านเก่าอ่ะไอ้หลุมในแบบนี้ป้าจะติดนีออนอันเนี้ยเราก็ดีไซน์คล้ายกันแต่มันติดเป็น
อืม
LED
มันไม่สว่างขนาดนั้น
ซึ่ง LED มันไม่ได้ให้ความสว่างมันให้แต่ความสวยงามเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมืดทีเนี้ยตอนทำก็รู้นะเราเลยเอาใส่เขาเรียกว่าอะไรอาศัยความสว่างของหลอดไฟ
อื ม โคมจากโคมเราก็
โคมไฟ ทีนี้ช่วยดูโคมไฟหน่อย
<laughs> โคมไฟแสงอ่อนล้ามากอ่ะ
คือจะบอกว่า เดี๋ยวป๊าเปิดปิดให้ดูนะ
หนึ่งสองนี่ปิด เปิด <laughs> ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่เลย
ไม่มันไม่ได้ให้ความสว่างให้แต่ความสวยงามอ่ะอันเนี้ย
ให้เสียงแสงส้มๆออกมา
คือถ้าเผื่อเพื่อนมาที่บ้านเราชอบบอกว่าเปิดพัดลมหน่อย ส่วนดูโคมไฟที่ไอแลนด์ตัวนี้
<laughs>
ทีเนี้ยโคมไฟที่ไอแลนด์เนี่ยจะเห็นว่าเปิดปิดแตกต่างกัน
สว่างกว่าของโต๊ะกินข้าว
เห็นป่ะเพราะว่าอันนี้คือหลอด E27 E27 คือเป็นหลอดไอ้เนี่ยธรรมดาเขาเรียกหลอด
แต่ว่ามันเป็นแสงเหลืองแสงส้ม
แต่นี้แสงเหลืองถ้าเผื่อเปลี่ยนเป็นแสงขาวก็จะสว่างกว่านี้
สรุปว่าพอทำห้องนี้ออกมาปุ๊บก็รู้สึกเลยล่ะว่าแสงมันไม่ค่อยสว่างแล้วป๊าก็เลยถามว่าจะเอาไงดีแต่เลยสรุปกันว่าไม่เอาเพราะ
ตอนแรกป้าคิดว่าจะติดเองเป็น panel LED เดี๋ยวนี้เขาจะนิยมเป็น panel LED ก็คือเหมือนเป็นฝ้าเลยนึกออกป่ะ
แล้วไปติด
มีหลายขนาดแล้วก็เจาะฝ้าเข้าไปแล้วก็ติดแต่ว่า
แม่เอา
มันคือมันห้องมันเสร็จแล้วไงแล้วก็ไม่อยากมาเจาะแล้วก็ทำอะไรวุ่นวายอีก
ไม่อยากเจาะเพิ่มแล้วก็คิดว่าถ้าติดขึ้นไปอ่ะตอนนี้มันสวยลงตัวแล้วติดขึ้นไปอ่ะมันอาจจะเหมือนมีอะไรเกินๆแล้วมันไม่สวย
คือบอกก่อนไอ้ที่บอกว่ามืดเนี่ยอาจจะ
ชินแล้ว
สำหรับบ้านเรานะเพราะว่าคนทั่วไปอ่ะ
ไม่ เขาก็โอเค
มันอาจจะโอเคเพราะว่ายิ่งถ้าเกิดไปดูตามโรงแรมโรงแรมมันจะไม่สว่างมืดกว่านี้เยอะมากแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือห้องนี้มันแสงธรรมชาติมันเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่ออย่างตอนนี้เป็นตอนกลางวันเนี่ยจะเห็นว่ามัน
มืดกว่านี้แหละ แรงกล้ามาก ใช่ มีกระจก
contrast ไงข้างในมันจะมืดกว่าข้างนอกเยอะแต่ถ้าเผื่อเป็น
พอข้างนอกมันสว่าง
ตอนกลางคืนเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกอันนี้คือเรื่องแสงพูดซะเยอะเลย
อ่ะ จบเรื่องแสงต่อไป
ก็คือมืดไปใช่ไหม
มืดไปนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรแต่
แต่โซนนั่งเล่นตรงนั้นอ่ะพาไปดูก่อนโซนนั่งเล่นตรงนั้นโอเคนะโซนนั่งเล่นอันเนี้ยสว่างสวายเพราะดูไฟดิ
ไฟเยอะมาก
1 2 3 4 1 เดี๋ยวนะป้านับให้ 2 4 18 ดวงแค่เนี้ยประมาณเนี่ยประมาณ2
มีทั้ง ดาวไลท์ทั้งโคมอ่ะ ตรงนี้สว่าง
เมตรครึ่งคูณ4 เมตรเนี่ยมีไฟ18 ดวง
ยิ่งโดยเฉพาะถ้ากลางคืนเปิดคือจ้าเลยตรงนี้สว่างมาก
อันเนี้ยสว่างสวายดีอ่ะโอเคนี่คือเรื่องของแสงสว่าง
ก็แบบนี้แหละนะถ้า GU10 ก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อแล้วเพิ่มนิดนึงก็คือครัวไทย ของเราเนี่ย ไหนๆพูดเรื่องแสงแล้วเดี๋ยวพูดเลยนิดนึงแล้วกันครัวไทยตอนทำเสร็จก็มืดเหมือนกัน ก็เลยไปติดซาลาเปา
สิ่งที่พลาดสิ่งต่อไปก็คือสิ่งที่ป๊าภาคภูมิใจนักหนาว่าดีไซน์มา
เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบ
เป็นเหมือนประตูพับเก็บอันนี้เป็นประตูตู้
ตามไปดู
แล้วมันจะพับเก็บแบบปิดอย่างนี้ได้อ่ะปิดพอมันปิดปุ๊บอันนี้เอายังเอาออกไม่ได้นะเพราะยังซ่อมไม่เสร็จใช่ไหม
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือว่าอันนี้เราไปเห็นตัวอย่างที่โชว์รูมฮาฟเล่แล้วก็ชอบเราไปเห็นไอเดียเนี้ยที่โชว์รูมฮาฟเล่เปิดมาปุ๊บเนี่ยก็เป็น
มันจะ
pantry แบบนี้เฮ้ยเก๋ดีอ่ะชอบ
แล้วก็พับประตูเก็บเข้าไปได้แล้วตรงนี้ก็ทำเป็นเคาน์เตอร์แบบวางของโชว์ของใช้มีลิ้นชักปรากฏว่า
ก็เลยทำ มันมีปัญหาอยู่ประมาณ 2-3 ประเด็นป้าแชร์ให้ฟังหนึ่งก็คือว่า เราดันไปทำเป็นประตูกระจกเห็นป่ะเป็นกระจกซึ่งมันหนักมากประเด็นที่2ก็คือว่าเวลาใช้งานจริงทั่วไปอ่ะมัน
ซึ่ง มันหนัก เปิดไว้ตลอดเวลาเลย
ไม่มีใครมานั่งเปิดปิดเปิดปิดหรอกมันเอาไว้โชว์อ่ะ
คือ แม่ก็ถามป๊าว่าเธอจะปิดทำไมเธอจะปิดทำไมเพราะว่าตรงเนี้ยก็อุตส่าห์เปิดตั้งของโชว์มากมายแล้วมีลิ้นชักที่ต้องเปิดใช้บ่อยๆทุกวันจะปิดเพื่อ
ทีนี้ประเด็นที่3เนี่ยก็คือ
<laughs>
มันไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิดเพราะว่าเวลาปิดเนี่ยถ้ากล้องเห็นไหมมันจะเขาเรียกว่าอะไร
มันโผล่ออกมาเยอะ
มันโผล่มาเยอะ
มันไม่ได้แบบว่า
เดินก็ชนได้
แคบๆถ้ามันเรียบๆอย่างนี้ยังพอว่าใช่ไหม
เพราะนั้นคืออาจจะเป็นเพราะหนึ่งก็คือช่างแหลม
โอ๊ยเห็นมาเนี่ยชนเลยเจ็บ
หนึ่งก็คือช่างแหลมเขาไม่มีประสบการณ์ในการทำประตูแบบนี้ด้วยแหละ สองก็คือเวลาทำมาป้าไม่แน่ใจไหมต้องเผื่อที่ข้างหลังหรืออะไรเยอะหน่อยหรือประตูต้องบานเล็กกว่านี้หรืออะไรไม่แน่ใจไง
อาจจะ
นี่ก็เคยเป็นปัญหาแบบนี้ข้อต่อไป
ต่อไปข้อต่อไปนะคะก็คือเรื่องของกระจกอะกระจกต่อเลยกระจกเยอะเกินห้องเนี้ยเรียกว่ากระจกรอบด้านข้างเนี้ยเป็นกระจกเงาเลยนะตู้ถ้าด้านหลังด้านโน้นเนี่ยถ้าเกิดกล้องกลับหลังหันไปจะเห็นว่าเป็นกระจกใสซึ่งมันก็สะท้อนเหมือนกัน
หน้าต่างตัวนี้ก็เป็นกระจกหมดไอ้กระจกเนี้ยปัญหาคืออะไรปัญหาคือมันสะท้อนไปสะท้อนมาเวลาถ่ายคลิปมีปัญหามาก
เป็นกระจก ใช่เวลาถ่าย
ทุกด้านเลยมีกระจกหมด
คือเวลาถ่ายคลิป ทั้งละครหรือว่าคลิปบ้านคลิปอะไรก็ตามอ่ะยิ่งละครมันจะต้องมีไฟโป๊ะนะมันจะสะท้อนไฟเป็นลูกๆนี่ก็กระจกตู้เย็นหน้าบานก็ยังเป็นกระจกก็คือสะท้อนหมดนี่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้แล้วด้านโน้นคือ4ด้านเลยเป็นกระจกตรงห้องประตูที่เข้าห้อง
มองฝั่งนี้ก็มีกระจกนะ
home theater ก็เป็นกระจก
เนี่ยประตูเนี่ยเวลาเราถ่ายคลิปเราเลยต้องเปิดแบบนี้
ต้องเปิดไว้
ไม่นั้นมันสะท้อนไปหมด
คือถ้าเปิดแล้วก็ถ่ายตรงนี้เป็นผ้าม่านมันก็จะไม่สะท้อน
เรียกว่าคลิปที่ทำไปเนี่ยบางคลิปก็มีนะมีตากล้องมีขาตั้งกล้องมีอะไรนิดหน่อยไม่เป็นไร
มีตะกล้องแบบอยู่นิดนึงเพราะว่ามันหลบยากมากใช่
เป็นกิมมิค เรียกว่าสี่ด้านเป็นกระจกหมดเลย
อันนี้แหละที่ทำให้มีปัญหา
ซึ่ง แต่บ้านอื่นอาจจะมีปัญหาแต่บ้านเราถ่ายคลิปถ่ายนู่นถ่ายนี่ก็อาจจะสะท้อนนิดหน่อย
ยากมากถ่ายห้องนี้นะ
แต่ก็ข้อดีก็คือมันทำให้กว้างนะ
มันทำให้กว้างแต่ว่าสิ่ง
มันทำให้บ้านกว้างโล่ง
อันนี้เราหัวข้อสิ่งที่พลาดไง แปลว่าถ้าย้อนไปได้จะไม่กระจกเยอะขนาดนี้เหรอ
ก็เยอะแบบนี้แหละ
<laughs> โอเคอ่ะต่อไปเดินมาถึงตรงนี้ก็จะมีข้อเสียข้อหนึ่งคือต้นไม้ต้นนี้ป๊าป๊าบอกว่ากุ้มใจมากเลยมันเตี้ยไป
เพราะว่าปกติที่เราบอกว่าเวลาเราเลือก prop หรือทำอะไรในปกติเราจะป้าจะทำใน Photoshop ก่อนใช่ไหมเพราะว่าอย่างแรกเลยดูความสวยงามสองดูความแบบว่ามิติของมันนะเพราะว่าเวลาป้าลงอะป้าจะเอาขนาดเป๊ะๆมาลงอะไรเงี้ยตามภาพตามสเกลอะ
ว่าเหมาะไหม เอารูปเอาขนาด
แต่อันเนี้ยคือไม่ได้ลงมันลงใน Photoshop เลยก็คิดแค่คิดแล้วก็มาใส่แต่พอมันมาอยู่กับห้องเนี้ยมันดูเตี้ยมากมันเลยไม่สเกลไม่ค่อยเหมาะสมอย่างเช่น Living Style ที่เราทำเนี่ยเขาปกติเขาจะต้องมาดูสถานที่ก่อน
ใช่ใช่
ดูสถานที่แล้วเขาจะออกแบบให้ว่าสเกลต้นไม้ควรจะเท่าไหร่ให้มันเหมาะสม แต่อันเนี้ย่คือห้องเนี้ยมันเสร็จช้าไงแต่เราจบดีลของ Living Style ไปนานแล้ว
ใช จบดีลไปแล้วแล้วอันนี้ก็คือเหมือนซื้อสำเร็จเลือกมาเลยโดยที่เขาไม่ได้มาต้องมาดูอย่างห้องข้างบนอ่ะ
ใช่
living style มาดูเขาก็จะมีการวัดขนาดให้มันพอดีเหมาะสมไงเรื่องต่อไปป๊าบอกว่าเรื่องตู้มันทำไมคะตู้
คืออ่านมาจากบ้านเก่าอะบ้านเก่าอะที่เก็บของมันน้อยมาก บ้านใหม่เราเลยจัดตู้คือไม่ว่าไม่ใช่เฉพาะชั้นนี้นะทุกชั้นก็จะมีตู้ตู้ตู้ห้อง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 
ทุกห้องทุกห้อง
ห้องเก็บของมีอยู่ประมาณ4-5ห้องบ้านเนี้ยทีนี้ตู้ก็คือว่ามันเปิดให้ดูว่าเราเก็บอะไรบ้างข้างใน ทะแด
ไม่เห็นมีอะไรเลยตู้นี้เก็บอะไรเอาไม่มีคือตรงนี้ยังไม่เก็บเลยอ่ะแล้วก็ตรงนี้เก็บอะไร
ทะแด ไม่มีอะไม่รู้จะเก็บอะไรอะ มาดูตู้นี้นี่ ตู้นี้เริ่มมีเก็บทิชชู่เก็บอะไร
อ๋อเริ่มมีเก็บ ซึ่งเก็บแบบเก็บเขาเรียกว่า
เก็บแบบเอาแบบ
เก็บหลวมหลวมคือหลวมมากอ่ะเพราะว่ามันเหมือนที่มันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยพามาดูนี่ก่อนแพนมาเลยกล้องแพนมาเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นตู้หมดเลยนะเนี่ยตู้ตู้ตู้
โอ้ยอันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าสูงขนาดนี้ใครจะไปเก็บเนี่ยปิดประตูยังจะปิดไม่ถึงเลยเนี่ย อันนั้นเก็บแก้วหลวมๆอันนี้ก็เป็นตู้เหรอ
ตู้ก็มีเก็บแก้ว อันนี้ไม่ได้ตู้หรอกครับปิดฮูดแต่ก็มีตู้นิดหน่อย
อ๋อเป็นปิดฮูดเฉยๆ
ก็เรียกว่าตู้เยอะเกินไปแล้วมีปัญหาอะไรคะ
เปลืองเงิน
เปลืองเงินเพราะว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วในการทำตู้
ใช่แล้วตู้ของเราเนี่ยติดกระจกทุกบานก็คือค่ากระจกด้วย
ที่สำคัญคือเวลาที่เสียไป
ใช่ไหม ใช่ทำนานมาก
มันทำให้ห้องนี้เสร็จนานมากต้องบอกว่าทำมาแล้วอะเฉพาะตู้เนี้ยนะทำมา2 ปีนะคุณแม่มันมีลูกน้องเฉลมคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นมือขวาเขาอะทำโครงเอาไว้พอทำโครงไว้ปุ๊บเนี่ย
อ่า อ่า
ลูกน้องคนนี้ไม่อยู่พอลูกน้องไม่อยู่ปุ๊บเนี่ยก็ไปง้อไปตามไปอะไรเพราะว่างานเฟอร์นิเจอร์เขาบอกว่าเวลาเปลี่ยนมือช่างมันทำต่อกันยากเหมือนเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าเบิดคนเขียนไว้แล้วคนอื่นจะมาแก้เนี่ยไม่เอาเขารื้อเขียนใหม่เหมือนกันอันนี้คือช่างแหลมก็เลยตามช่างไม่ได้แล้วตัวช่างแหลมเองอ่ะก็ค่อยๆงมทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ยมันถึงนานมากไงห้องเนี่ย
มัน เออ เออ อืม <laughs> นั่งสารจังแหลมอ่ะ
อ่ะ ต่อมาพูดเรื่องซิงค์ของบ้านเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ซิงค์คุณแม่รู้ไหม
โหไม่รู้เยอะเยอะมาก
นับไม่ถ้วน ประมาณ10ซิงค์
เพราะว่ามันมีแบบซิงใต้ตู้ปลาซิงครัวนอกครัวในซิงอะไรไม่รู้
เพราะนั้นก็เลยมีซิงค์ประมาณ10ซิงค์ทีนี้ซิงค์ส่วนใหญ่เราใช้ยี่ห้ออีฟไม่ได้ส่วนใหญ่
อืม หมดเลยมั้ง ทั้งหมด
ทั้งหมดยกเว้นในครัวไทยก็ดีหมดดีหมดไม่มีปัญหาอะไรยกเว้นตัวเนี้ยเราเลือกเป็นสีอะไรคุณแม่
ยกเว้นตัวนี้ตัวเดียว เขาเรียกว่าสีคาร์บอเนตอะไรป่ะ
มันจะเป็นสีดำเท่ๆทีเนี้ยพอใช้จริงไอ้ตัวนี้มีปัญหามากคืออะไรครับคุณแม่
คือหนึ่งเลยเนี่ยความลาดเอียงมันไม่ได้เหมือนกับว่าน้ำอ่ะปกติซิงค์อ่ะพอถ้าเปิดน้ำปุ๊บมันจะต้องลงตรงไอ้ท่อระบายมันให้หมดแต่เนี่ยเหมือนมันจะขังอยู่ข้างๆ
ป้าสังเกตดูนะมันไม่ได้เป็นที่ รูปแบบของมันนะคุณแม่คือวัสดุของมันเนี่ยมันไม่มีความลื่นเหมือนสแตนเลสมันมีความสากมันเนื่องจากว่ามันเลยทำให้น้ำไม่ลาดเทลงมาสองก็คือว่ามันมีคราบมันจะมีคราบมีความสกปรกเยอะคุณแม่ดูดิคือดีไซน์มันเหมือนซิงค์ตัวสแตนเลสห้องอื่นเลยแต่ปัญหาคือวัสดุแบบมันไม่แปลว่าเรามันไม่ลื่นเห็นไหม
อ๋อ อืม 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 อะไรเงี้ย เออ อ๋อเนี่ย
นี่เดานะ
คือบางทีเราเปิดน้ำอ่ะทิ้งไว้2 วันไม่มีใครมาใช้ซิงค์เนี้ยยังไม่แห้งเลยอ่ะ
แปลกมาก ก็ใครรู้ก็ลองบอกหน่อยเป็นที่วัสดุหรือเป็นที่ อะไรของมัน
ที่อะไร
ตอนแรกเนี่ยก็ไปดูไอ้นี่เพราะนะคุณแม่เดี๋ยวนี้เขาจะนิยมเป็นพวก ซิงค์หิน ซิงค์หินแต่นั้นก็ยิ่งมีปัญหาใหญ่แล้วถ้าเผื่อใครใช้นะเราไปหาข้อมูลดูมันจะเป็นรอยแล้วก็น่าจะหนักกว่านี้อีกเป็นคราบง่าย
เป็นคราบใช่ แม่เห็นที่ห้างอ่ะแบบซิงค์หินอ่ะในห้องน้ำหญิงอ่ะนะโอ้โหตอนแรกก็สวยอ่ะห้างนี้คือเราไปนานมามากแล้วพอหลังๆนี่เริ่มแบบเกลอะกรังอ่ะน่าเกลียดอะไรเงี้ย
แต่ข้อดีของ ซิงค์อันนี้ตรงดีตรงที่ว่าเราไม่ได้ไว้ล้างจานล้างอะไรเลยล้างมือนิดหน่อยเท่านั้นเองมันเลยไม่ค่อยมีปัญหามาก
อีกอย่างหนึ่งที่ผิดพลาดของเธอคือ fitting ตะแกรงฮาฟาเล่มันทำไมคะมันทำไม
มันเยอะเกินไปเนี่ย
คือจริงๆแล้ว fitting เขาดีไม่ได้มีปัญหาแต่ปัญหาคือมันเยอะไป
อันเนี้ยใช้จริงโอเค happy
ใช้จริงแต่ว่าก็ยังเหลือเฟือนะดูดิพยายามใส่ของไปเต็มพิกัดแล้วก็ยังเหลือเนี่ยบางชั้นก็โล่งว่างแล้วมีตรงไหนอีกคะป้าป๊า
มันเกินความจำเป็นไปมากไง มันมีชุดอะไรแบบนี้อีกอันหนึ่งนะเรายกให้กงมากไปแล้ว
ใช่ เหลืออีกอัน
<laughs> เพราะว่ามันเหลือเยอะเนี่ยมา
ไม่รู้จะติดตรงไหน
อันนี้ก็ไม่ได้ใส่อะไรแม่เอาอะไรมาใส่ไม่รู้
อุ้ย คืออันเนี้ยมันก็เหลือๆไม่รู้จะใส่อะไรนะเอาซึ่งไอ้พวกผลไม้กระป๋องมันก็ควรจะอยู่ในเนี้ยแต่มันว่างก็เลยเอามาใส่เนี่ยมันก็เหลือๆนี่อีก
อ๋อแม่ก็มาใส่เยอะนี่
ตรงนี้ อันเนี้ยใส่เยอะเหมือนเพราะว่าเราว่าไอ้หน้าตาของตะแกรงอันเนี้ยมันดีกว่าอันเมื่อกี้นี้คืออันเนี้ยมันเหมือนมีประโยชน์นอกเหนือจากนี้ก็มีอีกค่ะขอเชิญมาดูตรงนี้ นี่
นี่ไม่ใส่เลย
อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยอ่ะเพราะไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ ซึ่งไอ้ตะแกรงพวกเนี้ยนอกจากเยอะเกินไปแล้วมันยังแพงด้วยใช่ป่ะ
ปัญหาคือแพงมีตรงนี้อีกนะ
แพงซึ่งอันเนี้ยมันจะ
แต่เนี้ยป้าใช้
อันเนี้ยหน้าตาคล้ายกับอันที่เราใส่ของนะเราว่าอันแบบเนี้ยดีอันแบบเมื่อกี้ที่ไม่ได้ใส่อะไรไม่ดี
แบบนี้ดีกว่านะ นี่ก็เสียบมีดแขวนตะหลิวอะไรอ่ะได้โอเคประมาณนี้แต่ว่าจะมีพวกไอ้นี่อีกนะตะแกรงสำหรับที่คว่ำจานอะไรพวกนี้
เนี่ยแบบเนี้ยซึ
ซึ่ง่จานก็ใส่ไม่ได้อีกนะอันนี้เคยพูดไปแล้วทีหนึ่งใช่ไหม
ง เคยพูดไปแล้วบอกว่ามันอ่ะแบบเนี่ยมันไม่พอดีไงเนี่ยมันคือมันจะวางยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ วางแล้วมันก็ล้มบางทีเนี่ยนี่ต้องคว่ำแล้วอย่างงี้คือถ้าซ้อนขึ้นมานะล้มทันทีเลยอ่ะข้างนอกก็มีตะแกรงแบบนี้นะเมื่อกี้ไม่ได้โชว์ที่วางก็คือวาง เสียบตามช่องมันอะไม่ได้เราต้องแบบวางซ้อนขึ้นมาฉะนั้นเราเลยคิดว่าทำเป็นไม่มีตะแกรงคว่ำจานแต่แบบเป็นซ้อนน่าจะดีกว่าแบบเนี้ยซ้อนขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่า
แบบนี้ ก็เรียงธรรมดา แบบ เขาเรียกว่าแบบคลาสสิกใช่ไหม
<laughs> อันนี้แล้วแต่คนชอบเนาะบางทีคนอาจจะชอบเสียบเอียงๆ
อีกข้อหนึ่งข้อต่อไปก็คือเรื่องของมือจับลิ้นชัก มือจับลิ้นชักให้นึกภาพว่าก่อนหน้านี้เวอร์ชันก่อนหน้านี้ไม่มีมือจับแบบนี้นะ
ไม่มีเลยลิ้นชักเราจะไม่มีไอ้นี่มันคือมันจะเรียบเป็นหน้าไม้หมดเลย
ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่มีมือจับแบบนี้ปุ๊บมันจะใช้วิธีการแซะแบบนี้
เมื่อก่อนจะทำอย่างนี้
เนี่ยเห็นป่ะมันจะบากเอาไว้แบบนี้
อย่างนี้
เพื่อความสวยงามให้มันเรียบที่สุดปัญหาคือถ้าเกิดอยู่ในครัวทำมันๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอก
แม่บางทีป๋าทำกับข้าวมือเลอะมันๆแล้วต้องเอามือเสียบเข้าไปแล้วไปดึงบางทีมันดึงไม่ออกแล้วมันจะลื่นแล้วก็ทำให้เลอะเทอะ
เราทำครัวมันต้องเร็วไงบางทีแบบว่าหยิบ
ก็เลยมีปัญหาหลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้งานแล้วพบว่าไม่ work เลยแล้วบางทีซอไปตรงนี้หินบาดมืออีกเคยหินบาดมือเลือดไหลอย่างนี้ก็เลยจะต้องไปติดเพิ่มตอนแรกเราก็นึกว่าไปซื้อไอ
อืม
เนี่ยมือจับไม้ทั้งแหลมติดติดติดง่ายๆปรากฏว่าไม่ง่ายนะทำเป็นวันเลยนะแล้วของข้างในก็เลอะหมดเลยนะแล้วมันดูดีลิ้นชักตั้งมากมายก็คือต้องทำความสะอาดใหม่หมดเลยสากระโบนเลอะเทอะไปหมดก็เลยแบบเนี่ยถ้าใครจะทำแล้วมันอยู่ในครัวไทยอ่ะเอาอย่าไปเน้นความสวยงามมากนักให้เน้นความสะดวกสบาย
เดี๋ยวพาไปดูครัวข้างนอกดีกว่าแบบนี้คือแบบ
เมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
ไม่มีมือจับ ซึ่งอันเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้งานก็โอเคไม่เป็นไรแล้วมือไม่ค่อยได้มัน แต่ว่าไอ้มุมเนี้ยที่ป๊าบอกว่าหินมันขูดใช่ไหม
อันนี้มีปัญหาอีก
เพราะเนี่ยหินมันยื่นเยอะขูดปุ๊บ
ขูดมือพอล้วงมือไปเปิด
มือเป็นแผลเลย
เนี่ยปุ๊บมืออ้วนมืออ้วน <laughs> หินขูดเลยต้องรื้อลิ้นชักไปแล้วให้ไปเจาะบากด้านล่าง
บากด้านล่างแทน
เพื่อให้อันนี้แต่ว่าอันอื่นมันจะไม่มีบากด้านล่างมันจะมีเฉพาะชั้นบนบ้านเรานะคะไม่ใช่ร้านอาหารแต่มีช่องส่งอาหารด้วยแล้วช่องส่งอาหารเนี่ยคือบ้านนี้คนก็ตัวสั้นไงดูดิแม่แขนแค่เนี้ยมันไกลมากสมมติป้าวางตรงนั้นฉันไม่สามารถหยิบได้นะ
ถ้าเกิดจะทำอ่ะฝั่งมันควรเป็นเคาน์เตอร์แค่ฝั่งเดียวนะปาว่าใช่ไหม
ไม่เคาน์เตอร์ฝั่งเดียวคืออะไร
ไม่ได้เดินมาแล้วก็มาวางของได้ไง
อ๋อสมมุติว่าเราจะเปิดแล้วเอาอาหารออกมาวางให้คนฝั่งเนี้ยเราก็ต้องเอื้อมมาวางตรงนี้อีกเพราะตรงนี้มันเหมือนมีธรณีอ่ะมันขึ้นมาวางจานก็ไม่ได้สมมติจานใหญ่เท่านี้เธอไม่สามารถวางได้มันก็หล่นดิแล้วหรือวางคาอย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวควันอาหารข้างในมันจะออกมา
อืม คือตอนนี้เราจะส่งอาหารเนี่ยมันวางเนี่ยมันยาก
มันยาก
ต้องเรียกแม่มารับ
มารับอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันควรจะเอามาวางแล้วให้เราเดินก็เลยบอกว่ามันไกลเกินไป
เกือบดีแล้วตรงนี้แหม
เกือบดีละเลย
ไว้บ้านหลังต่อไปจะปรับปรุงดีขึ้น
จริงเหรอคะ อะไรแต่ก็หัวเราะอีกสิ่งที่พลาดมากอันต่อไปที่คราวที่แล้วเรารีวิวเรื่องราคาของน้องพิมพ์กรี๊ดสนั่นก็คือ
ไม่คือบอกก่อน เรา มาดูราคาเรายังช็อกเลย
ใช่คือย้อนไปในอดีตอะแล้วแบบ ตอนนั้นเราซื้ออันนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมันเป็นเตาอบกับอะไรเขาเรียกนะไมโครเวฟบวกเตาอบเป็นเซตของมัน
ไมโครเวฟบวกเตาอบแล้วไอ้ไมโครเวฟอันเนี้ยมันไม่ใช่ไมโครเวฟธรรมดามันเป็นไมโครเวฟที่อบได้แล้วเราจะมีเตาอบอีกทำไมในครัวไทยอ่ะเรามีไมโครเวฟกับเตาติ้งอีกอันนึงนะเนี่ยทีนี้อันเนี้ยที่มันแพงเพราะว่ามันเป็นแบบฝัง
อ่ะยังไม่บอกเลยเท่าไหร่
คู่เนี้ย100,000 บาท
ประมาณ100,000 จำไม่ได้ละ
นึกประมาณ 100,000 บาทคู่นี้ทีเนี้ยมันแพงเพราะว่ามันเป็นยี่ห้อแฟรงเก้และมันเป็นแบบฝังเข้าไปก็คือว่าเนี่ยแพงแถมมาเนี่ยยังมีแต่หน้าบานนะไม่มีตัวตัวคือเป็นโครงเหล็กแบบเป็นเครื่องเลยแล้วที่สวยก็คือแค่หน้าบานเท่านั้นและเราก็จะต้องทำเฟอร์นิเจอร์ให้มันแบบช่องพอดีกับมันเป๊ะเลยจริง
พวกนี้มันแพงเพราะมันเป็นระบบมันระบายความร้อนมันต้องระบายความร้อนออกมาด้านหน้าแล้วพวกนี้กระจก
ๆใช่ใช่เออ
อะไรพวกนี้แต่ว่าไอ้ยี่ห้อนี้ก็แพงเกินไปแต่ฟังก์ชันมันคงจะดีแหละแต่ปัญหาหนักกว่าราคาอีกก็คือว่าซื้อมาแล้วเราไม่ใช้
เราไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันก็อย่างเตาอบอะไรเงี้ยเราบางทีเราอุ่นขนมปังแบบตอนเช้าเร็วๆอ่ะเราก็ใช้เตาติ้งมันไวกว่า
เตาติ้งราคาเท่าไหร่คะ
อันละประมาณ 1,000
ตัวเตาติ้งเนี้ย 1,100
ไมโครเวฟอ่ะไมโครเวฟที่ในครัวไทยเราอ่ะซัมซุงอ่ะ3,000 บาทอันนั้นก็แบบว่าใช้สะดวกกว่าอันนี้เนี่ยมันจะต้องแบบอ่ะจี้เปิดออกมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่มันดีตรงที่มันใหญ่เราเคยแบบอุ่นของจานใหญ่ๆอ่ะก็จะอันนี้ได้
จริงๆมันมีฟังก์ชันเยอะแต่เราไม่ได้ใช้มันเองแหละมันไม่
มันอบมันย่างได้ด้วยมันย่างได้ด้วย
ใช่ไม่ใช่ไม่ดีไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่ามันเกินความจำเป็นของเราไป
ไม่ มันไม่ดีที่เราเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการใช้อะไรขนาดนี้เขาก็มีประโยชน์อยู่บ้างแต่ถ้าย้อนเวลากลับไปเราคงไม่เอาแบบแพงขนาดนี้ใช่ไหม
อืม แต่ เพราะมันไม่ค่อยได้ใช้
มันไม่ค่อยได้ใช้มันแพงเกินไปค่ะข้อต่อไปข้อสุดท้ายก็คือทีวีซัมซุงซื้อมาราคาถูกลดพิเศษแต่ว่าฟังเสียงไม่รู้เรื่องในห้องนี้มันไม่ใช่ความผิดทีวีนะเพราะว่า
ทีวีรุ่นนี้เราตั้งห้องข้างบนด้วย
ห้อง ข้างบนก็มีห้องนอนมีแล้วโอเคหมดมีห้องเนี้ยถ้าเปิดทีวีแล้วเสียงมันจะก้องอื้ออึงฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
มันเขาเรียกอะไรมันก้องสะท้อนหรอหรืออะไรอ่ะ
มัน อื้ออึงอ่ะเป็น
เราว่าเป็นเพราะ double space ป่ะ
มิติของห้องเป็นเพราะมิติของห้องเพราะว่าไอ้มิติของห้องมันมีเรื่องของเสียงเยอะนั่งตรงนี้ มันมิติห้องมันคงไม่ได้มันทำให้เสียงมันเสียไปหมดเลย
ใช่ฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าเราจะนั่งดูทีวีอ่ะเราจะดูคันแล่นกับพี่จองเพราะเขาจะมีซับไตเติลขึ้นเวลาฟังคันแล่นกับพี่จองเราฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเราก็อ่านซับไตเติล
ตลกแล้ว
แล้วยิ่งเวลารายการบางรายการมันจะเสียงดังๆแบบว่าหัวเราะกันแบบเล่นมุกอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหมมันอื้ออึงมากจนต้องปิดเลยอ่ะ
นอกจากฟังไม่ออกแล้วมันมีความรำคาญด้วยมันอื้ออึงด้วยรำคาญ
รำคาญใช่ แล้วเปิดเบาไม่ได้ยินเปิดดังยิ่งหนวกหูรำคาญคือแบบไม่มันมีปัญหามากเลยอะเลยไม่ค่อยได้ดูทีวีตรงนี้เลยอะค่ะ อ่ะจบแล้ว